ปรี๊ดเลยแอนอรดีไม่ทนฟาดกลับแรงหลังถูกทักว่าอ้วนให้รู้ว่านี่มันยุคไหนแล้วติงให้คิดก่อนพูดข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวที่ทำเอานักร้องสาวแอนอรดีปรี๊ดเลยไม่ขอทนหลังจากถูกทักเรื่องรูปร่างโดยแอนอรดีได้ออกมาโพสต์ฟาดข้อความเดือดผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัวระบุว่าบทสนทนาพี่แอนวันนี้สนุกมากไม่พี่แอนอ้วนขึ้นหรือเปล่าอวบไปไหมใช่จะอ้วนจะผอมสูงต่ำดำขาวมันก็ไม่ควรพูดหมดยุคจะมาทวงติงสรีระของคนอื่นด้วยกันโฟกัสให้ถูกจุดคิดก่อนพูดทักทายกันในสิ่งดีๆเพราะมันคือสิ่งที่ควรทำและสุดท้ายมันไม่มีใครเกินกว่าคำว่าคนด้วยกันหรอกค่ะแฮชแท็กไม่สนิทอย่าติดว้าวจะอ้วนจะผอมมันรู้อยู่แหละเพราะมันคือร่างกายของเราเราเห็นมันทุกวันอยู่กับมันทุกวันเรารู้จักมันดีกว่าทุกคนด้วยซ้ำแล้วไงอ้วนหรืออวบร้องเพลงไม่ได้เหรอหรือยังไงอ้วนก็ว่าอ้วนจ่อยก็ว่าเป็นโรคความพอใจไม่มีเลยจริงๆท่ามกลางแฟนๆและคนในวงการเพลงลูกทุ่งเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจเธออย่างมากมายเลยทีเดียวค่ะขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ